สวัสดีค่ะ จากช่อง Ribbon by Bua นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำเหรียญโปรยทานนะคะ เป็นดอกมะลินะคะ แบบน่ารักน่ารักนะคะ แบบนี้เลย เพื่อนๆสามารถทำตัวเปล่าไว้ใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นตูดเปิดลักษณะนี้เลยนะคะ อุปกรณ์นะคะก็จะมีกรรไกรนะคะ มีแหนบ มีเหรียญ แล้วก็มีลูกปัดนะคะ แบบนี้ให้เพื่อนๆเสียบปืนกาวไว้ให้ร้อนนะคะ แล้วก็จะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ ริบบิ้นที่ใช้ทำนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะคะ ตัวนี้เราจะใช้เป็นริบบิ้นตาระฆังเบอร์สองนะคะ เราจะตัดริบบิ้นมาสี่เส้นค่ะ ตัดความยาวอยู่ที่แปดสิบเซนติเมตรนะคะ แล้วให้เพื่อนๆตัดปลายแหลมทั้งสองด้านลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะพับริบบิ้นนะคะลงมานะคะ ให้ริบบิ้นเหลื่อมกันประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ เราจะไม่พับริบบิ้นเท่ากันนะคะ เราจะพับริบบิ้นให้เหลื่อมกันประมาณหนึ่งนิ้วแบบนี้ค่ะ ลักษณะนี้ รีดรอยพับตรงนี้นะคะ ให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้ เราจะได้แบบนี้เลยนะคะ จากนั้นเรามาขึ้นฐานกันเลยนะคะเราจะเอาริบบิ้นนะคะ ด้านที่สั้นนะคะ ไว้ด้านล่างค่ะ ด้านที่สั้นนะคะ จะอยู่ด้านล่าง ด้านที่ยาวจะอยู่ด้านบนนะคะ แบบนี้ เรามาขึ้นฐานกันเลยนะคะ ริบบิ้นนะคะ เส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นสั้นนะคะ จะอยู่ด้านล่างนะคะ เส้นที่สองคล้อง เส้นที่หนึ่งค่ะ แบบนี้ เส้นที่สามนำริบบิ้นนะคะ มาคล้อง เส้นที่สองนะคะ ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ดูริบบิ้นด้วยนะคะ เส้นสั้นจะอยู่ด้านล่างนะคะ แบบนี้ เส้นที่สี่นะคะ นำริบบิ้นนะคะ สอดเข้าห่วงที่หนึ่งค่ะ ตรงนี้ เพื่อนๆก็ดึงออกมานะคะ ลักษณะนี้แล้วก็ล้วงเอาริบบิ้นเส้นที่สามเข้าไปในห่วงค่ะ จากนั้นก็ดึงให้กระชับนะคะ แล้วก็จะได้ฐานสี่ลักษณะนี้ค่ะ พอเราได้ลักษณะนี้นะคะ เราก็จะมาขึ้นฐานแปดกันนะคะ แล้วก็จะพับริบบิ้นนะคะ เส้นด้านล่างตรงนี้เฉียงขึ้นมาด้านบนนะคะ แบบนี้ค่ะ เส้นสีเหลืองนะคะ พับเฉียงขึ้นมาด้านบนค่ะ แบบนี้ เส้นสีฟ้านะคะ เพื่อนๆก็พับเฉียงลงมาด้านล่างค่ะ แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะก็นำริบบิ้นนะคะ เส้นสีชมพูนะคะ ตรงนี้สอดเข้าช่องตรงนี้ค่ะ สอดเข้าช่องตรงนี้นะคะ ล็อกริบบิ้นนะคะ เพื่อนๆก็ดึงนะคะ ดึงให้กระชับรีดมุมให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้เราจะได้ฐานแปดลักษณะนี้ค่ะ พอเราได้ลักษณะนี้นะคะ เราก็จะจับริบบิ้นขึ้นมาซ้อนกันค่ะ แบบนี้ค่ะ สี่เส้นค่ะ เพื่อนๆจะเริ่มเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ ริบบิ้นเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สามทับเส้นที่สองนะคะ แบบนี้ เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามนะคะ แบบนี้ค่ะ ริบบิ้นซ้อนทับกันนะคะ สี่เส้นลักษณะนี้นะคะ ด้านล่างก็มีริบบิ้นอยู่สี่เส้นค่ะ พอเราได้ลักษณะนี้แล้วนะคะ เพื่อนๆก็วางริบบิ้นเส้นด้านบนนะคะ ลงมาค่ะ แล้วหยิบเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนนะคะ วางริบบิ้นเส้นด้านบนลงมาค่ะ หยิบเอาริบบิ้นนะคะ เส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนค่ะ วางริบบิ้นเส้นด้านบนลงมานะคะ หยิบเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนค่ะ วางริบบิ้นเส้นด้านบนนะคะ ลงมาค่ะ หยิบเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนนะคะ แบบนี้ เราจะได้ลักษณะนี้เลย ริบบิ้นเส้นด้านล่างก็จะหมดแล้วนะคะ เราจะได้แบบนี้ เพื่อนๆก็วางริบบิ้นเส้นสีฟ้านะคะ ตรงนี้ลงมาค่ะ เราจะเหลือริบบิ้นด้านบนแค่สามเส้นนะคะ วาง วางเส้นนี้ลงมานะคะ ไม่ต้องทำอะไรนะคะ วางลงมา จับริบบิ้นยกขึ้นมานะคะ แบบนี้ จับให้ถนัดมือค่ะ เส้นนี้วางไว้แบบนี้เลย ปัดสามเส้นมาไว้ด้านหลังนะคะ แบบนี้ เราจะเอาสามเส้นตรงนี้นะคะ สอดเข้าห่วงตรงนี้ค่ะ ห่วงที่หนึ่ง ห่วงที่สอง ห่วงที่สามนะคะ เอาริบบิ้นเส้นสีเหลืองนะคะ สอดเข้าห่วงที่หนึ่งค่ะ แบบนี้ สอดเข้าไปนะคะ เพื่อนๆจับให้ถนัดนะคะ แบบนี้ค่ะ เส้นที่สองนะคะ สอดผ่านห่วงที่หนึ่งนะคะ ให้มาโผล่ห่วงที่สองนะคะ สอดให้ผ่านมาแบบนี้นะคะ แบบนี้เลย เพื่อนก็สอดนะคะ ตรงนี้ เส้นที่สามนะคะ เพื่อนๆก็สอดผ่านห่วงหนึ่ง ห่วงสอง มาโผล่ห่วงที่สามนะคะ สอดมาลักษณะนี้ สอดเข้าไปนะคะ โผล่ตรงนี้ เพื่อนๆก็ดึงให้กระชับนะคะ ปล่อยมือนะคะ แบบนี้ ปล่อยมือลักษณะนี้แล้วก็ รวบริบบิ้นนะคะ ให้กระชับหรือจะไล่ดึงทีละเส้นก็ได้นะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ทำลูกส้มเป็นก็สามารถทำลูกส้มไว้รอได้เลยนะคะ เราจะดึงลักษณะนี้จะยังไม่เท่ากันนะคะ แล้วก็จะยังไม่แน่น แล้วก็จะพลิกกลับด้านมาค่ะ พลิกกลับด้านมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้เพื่อนๆไล่ดึงค่ะ ค่อยๆไล่ดึงนะคะ ไล่ดึงให้กระชับนะคะ แบบนี้ แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะจับริบบิ้นมาไว้ในมือหนึ่งเส้นค่ะ เส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ เราจะจับริบบิ้นมาไว้ในมือนะคะ เส้นนี้นะคะ จับมาไว้ในมือแล้วนับไปหนึ่ง สอง สามนะคะ นับมาสามเส้นแล้ววางพาดริบบิ้นหน้าเส้นที่สามค่ะ แบบนี้ เส้นต่อไปนะคะ ตรงนี้ ถัดกันไปเรื่อยๆนะคะ เส้นที่สองนะคะ จับขึ้นมานะคะ แล้วนับไปหนึ่ง สอง สามนะคะ วางพาดริบบิ้นหน้าเส้นที่สามค่ะ เส้นต่อไปนะคะ จับริบบิ้นขึ้นมานะคะ นับไปหนึ่ง สอง สาม เหมือนเดิม วางพาดริบบิ้นหน้าเส้นที่สามค่ะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นนี้จับริบบิ้นนะคะ ขึ้นมานะคะ นับไปหนึ่ง สอง สาม วางพาดริบบิ้นหน้าเส้นที่สามค่ะ แบบนี้ เส้นต่อไปนะคะ เส้นนี้ จับขึ้นมา นับไปหนึ่ง สอง สามนะคะ วางพาดริบบิ้นหน้าเส้นที่สามค่ะ เราจะเหลือริบบิ้นนะคะ ด้านบนอยู่สามเส้นลักษณะนี้เลย แบบนี้เราจะเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งค่ะ ทับเส้นสุดท้ายนะคะ ที่เราพาดมาเมื่อกี้ ลอดเข้าช่องนี้ค่ะ ช่องนี้นะคะ ตรงนี้ เส้นสีเหลืองนะคะ สอดตรงนี้เลย เส้นสีชมพูนะคะ เส้นที่สอง สอดเข้าไปห่วงเดิมนะคะ ช่องเดิมแล้วเบี่ยงปลายริบบิ้นให้มาโผล่ช่องที่สองนะคะ ตรงนี้ เส้นที่สามนะคะ สอดเข้าไปช่องเดิมนะคะ เบี่ยงปลายริบบิ้นให้มาโผล่ช่องที่สามนะคะ ตรงนี้ แบบนี้ค่ะ ปล่อยมือเราจะได้ลักษณะนี้ค่ะ ยังไม่แน่นนะคะ พลิกกลับด้านมาค่ะ พลิกกลับด้านมา ใช้มือซ้ายประคองแบบนี้ แล้วก็ค่อยๆไล่ดึงให้กระชับนะคะ ไล่ดึงให้กระชับแบบนี้ แล้วก็จะมาสอดริบบิ้นนะคะ ทั้งแปดเส้นค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็จะสอดเก็บริบบิ้นค่ะ สอดไปตามแนวริบบิ้นก็จะโผล่ช่องที่สามนะคะ หนึ่ง สอง สามนะคะ แบบนี้ สอดทั้งสี่เส้นเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ ริบบิ้นจะโผล่ช่องที่สามนะคะ เพื่อนๆคนไหนไม่ทันนะคะ ก็สามารถหยุดวิดีโอไว้ก่อนได้นะคะ แบบนี้ขั้นตอนนี้ก็เป็นการสอดเก็บริบบิ้นธรรมดานะคะ ทำให้ครบทั้งแปดเส้นค่ะ พอเราสอดครบทั้งแปดเส้นเราก็ไล่ดึงอีกรอบหนึ่งค่ะ ไล่ดึงให้กระชับค่อยๆไล่ดึงนะคะ ไล่ดึงทั้งแปดเส้นเลย แบบนี้นะคะ เราจะได้แบบนี้เลย ให้เพื่อนพลิกกลับด้านมาค่ะ แล้วก็จะมาทำกลีบกันเลยนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็จับให้ถนัดมือค่ะ เพื่อนๆจะเริ่มทำเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ เราจะทำเส้นสีเหลืองตรงนี้นะคะ เพื่อนๆก็พับริบบิ้นนะคะ โค้งนะคะ แบบนี้ โค้งลงมานะคะ แบบนี้ค่ะ ใช้นิ้วโป้งเรากดตรงนี้ไว้นะคะ แบบนี้ แล้วก็พับปลายริบบิ้นนะคะ ขึ้นมาลักษณะนี้ค่ะ แล้วสอดเข้าไปนะคะ ในห่วงตรงนี้ค่ะ ในห่วงสีเหลืองตรงนี้นะคะ แบบนี้ แล้วก็ดึงนะคะ แบบนี้ค่ะ ดึงนะคะ แบบนี้ ใช้นิ้วโป้งเรากดตรงนี้เบาๆนะคะ แล้วก็พับปลายริบบิ้นลงมานะคะ แบบนี้ พับปลายริบบิ้นลงมาแบบนี้ สอดช่องด้านหน้าเลย ช่องด้านหน้าเส้นของตัวเขาเองนะคะ ตรงนี้ค่ะ ช่องด้านหน้าตรงนี้นะคะ ถัดจากเส้นที่เราทำนะคะ ตรงนี้ ปลายริบบิ้นก็โผล่ตรงนี้ค่ะ เพื่อนๆก็ค่อยๆดึงนะคะ ถ้าเป็นริบบิ้นเนื้ออ่อนนะคะ กลีบเขาจะหักง่าย เพื่อนๆต้องค่อยๆดึงนะคะ ตรงนี้ มุมตรงนี้นะคะ ค่อยๆดึงค่ะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่สอง ให้เพื่อนๆจับให้ถนัดนะคะ เส้นที่สอง เส้นสีฟ้านะคะ พับริบบิ้นโค้งลงมานะคะ แบบนี้ โค้งลงมาจับให้ถนัดค่ะ ใช้นิ้วโป้งเรากดไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็พับปลายริบบิ้นนะคะ ขึ้นมาลักษณะนี้ แบบนี้ แล้วสอดเข้าไปในห่วงนะคะ ตรงนี้ สอดเข้าไปในห่วงตรงนี้ค่ะ แบบนี้ แล้วก็ให้เพื่อนๆดึงขึ้นมานะคะ แบบนี้ ดึงนะคะ แบบนี้ ดึงไม่แน่นมากนะคะ ดึงไม่ต้องแน่นนะคะ แบบนี้ ดึงหลวมๆไว้นะคะ แบบนี้ ใช้นิ้วโป้งกดเบาๆ พับปลายริบบิ้นลงมานะคะ แบบนี้ สอดตรงช่องสีเหลืองค่ะ ตรงนี้ค่ะ ปลายริบบิ้นโผล่ด้านล่าง เพื่อนๆก็ค่อยๆดึงนะคะ ค่อยๆดึงกลีบ เดี๋ยวเรามาจัดกลีบทีหลังค่ะ เส้นที่สามนะคะ เพื่อนๆก็ทำเหมือนเดิม จับนะคะ แบบนี้ พับริบบิ้นลงมานะคะ แบบนี้ค่ะ แบบนี้ แล้วก็พับปลายริบบิ้นนะคะ ขึ้นมา สอดนะคะ ตรงนี้ สอดเข้าไปในห่วงนะคะ ตรงนี้ เพื่อนก็ดึงนะคะ แบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ ใช้นิ้วโป้งกดตรงนี้ไว้เบาๆนะคะ ประคองไว้เบาๆนะคะ แล้วก็พับปลายริบบิ้นลงมา สอดตรงช่องสีชมพูนะคะ ตรงนี้ ปลายริบบิ้นโผล่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ค่อยๆดึงนะคะ เราก็จะได้กลีบประมาณนี้ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่สี่นะคะ พับริบบิ้นนะคะ ลงมาลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้ พับปลายริบบิ้นนะคะ ขึ้นมานะคะ แบบนี้ สอดเข้าไปในห่วงนะคะ ตรงนี้ แบบนี้ค่ะ เพื่อนๆก็ค่อยๆดึงนะคะ พับปลายริบบิ้นลงมาแล้วสอดช่องสีขาวค่ะตรงนี้ เส้นต่อไปนะคะ ทำเหมือนเดิมนะคะ พับริบบิ้นนะคะ ลงมาลักษณะนี้ค่ะ โค้งมาลักษณะนี้ พับปลายริบบิ้นนะคะ ขึ้นมาสอดเข้าในห่วงนะคะ ตรงนี้ เพื่อนก็ค่อยๆดึงค่ะ ค่อยๆจัดนะคะ พับปลายริบบิ้นลงมาค่ะ สอดนะคะ ตรงนี้ เส้นต่อไปนะคะ ทำเหมือนเดิมนะคะ พับริบบิ้นนะคะ ลงมานะคะ แบบนี้ โค้งมาแบบนี้ค่ะ พับปลายริบบิ้นนะคะ ให้ได้แบบนี้ แล้วสอดเข้าไปในห่วงนะคะ ตรงนี้ ดึงนะคะ แบบนี้ค่ะ ดึงปลายริบบิ้นขึ้นมาลักษณะนี้ค่ะ เพื่อนก็พับปลายริบบิ้นลงมาแล้วสอดช่องสีชมพูนะคะ ตรงนี้ เส้นต่อไปนะคะ พับริบบิ้นลงมานะคะ แบบนี้ โค้งลงมานะคะ แบบนี้ค่ะ พับปลายริบบิ้นขึ้นมานะคะ แบบนี้ สอดเข้าไปในห่วงนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ดึงนะคะ ดึงปลายริบบิ้นขึ้นมานะคะ แบบนี้ พับปลายริบบิ้นลงมา สอดช่องสีเหลืองนะคะ ตรงนี้ค่ะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นสุดท้ายนะคะ เพื่อนๆก็พับริบบิ้นลงมาเหมือนเดิมนะคะ จับให้ถนัดมือค่ะ แบบนี้ พับลงมานะคะ แบบนี้ เพื่อนๆก็พับปลายริบบิ้นนะคะ แล้วก็สอดเข้าห่วงเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ดึงนะคะ ดึงริบบิ้นขึ้นไปนะคะ แบบนี้ ให้ได้ลักษณะนี้ค่ะ พับปลายริบบิ้นลงมานะคะ แล้วสอดด้านในตรงนี้เลย เส้นสุดท้ายจะสอดยากนิดนึงนะคะ ตรงนี้ เพื่อนๆก็ค่อยๆดึงนะคะ ค่อยๆไล่ดึงจัดกลีบเขาให้เท่าๆกันนะคะ ดูกลีบให้เท่ากันเลย ดันแบบนี้นะคะ ค่อยๆดึงนะคะ นะคะ แล้วก็จะได้ลักษณะนี้เลย แบบนี้นะคะ เพื่อนๆก็พลิกกลับด้านมานะคะ จับแบบนี้ แล้วนำริบบิ้นนะคะ สอดตรงนี้ค่ะ สอดเก็บริบบิ้นนะคะ ริบบิ้นโผล่ช่องที่สามเหมือนเดิมนะคะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ สอดให้ครบทั้งแปดเส้นเลยนะคะ ใช้แหนบช่วยดึงนะคะ แบบนี้ สอดนะคะ แบบนี้เลย ขั้นตอนนี้ก็สอดเก็บริบบิ้นธรรมดานะคะ อาจจะไปเร็วนะคะ เพื่อนๆไม่ทันก็สามารถหยุดวิดีโอไว้ได้นะคะ แบบนี้แบบนี้นะคะ เราจะได้ลักษณะนี้เลย พอเราได้แบบนี้นะคะ เราก็ตัดริบบิ้นส่วนเกินออกได้เลยนะคะ ตัดให้ชิดนะคะ ตรงนี้แบบนี้นะคะ เราก็จะนำลูกปัดนะคะ มาติดนะคะ ตรงนี้เลย ติดเกสรนะคะ เพื่อนๆมีอย่างอื่นตกแต่งก็สามารถนำมาตกแต่งได้นะคะ แล้วก็ใช้แหนบช่วยจับนะคะ แล้วก็ยิงกาวร้อนนะคะ นิดนึงค่ะ ยิงกาวร้อนแล้วก็ให้เพื่อนนำมาวางให้ตรงกลางนะคะ ตรงนี้กดให้กาวติดนะคะ แบบนี้เลย เพื่อนๆก็จะได้ลักษณะนี้ ส่วนใส่เหรียญทีหลังเพื่อนๆก็จับลักษณะนี้ค่ะ แล้วก็นำเหรียญมาวางตรงนี้ค่ะ ใช้แหนบช่วยหมุนนะคะ ช่วยดันเหรียญลงไปนะคะ แบบนี้ เราสามารถทำตัวเปล่าไว้ใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ แบบสวยๆนะคะ ขั้นตอนการทำก็ไม่ยากนะคะ เพื่อนๆลองไปทำตามดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ